สวัสดีครับ ผมพอล กาญจนพาสน์นะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจที่ ได้ยืนอยู่ในที่นี่ที่เป็น ศูนย์ออร์แกนิกแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะครับ เมื่อหลาย ๆ ปีที่แล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสที่ได้คุยกับผู้ใหญ่ในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับโรงแรม ก็เข้าใจสิ่งที่เขาเล่าเกษตรกรในบ้านเราเนี่ยใช้สารเคมีค่อนข้างเยอะทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะหาวิธีปรับปรุงตรงนี้ ผมก็เป็นพ่อที่มีลูก3คน ก็ผมก็อยากให้ลูกได้กินอะไรที่มีประโยชน์ ถ้าเทียบกันอย่าง Impact เราก็มีคนมาเที่ยวงานอยู่ปีหนึ่งก็มีเป็นไม่ต่ำกว่า 10 ล้านคนต่อปี ก็หลายๆคนก็มีโอกาสได้ทานอาหาร อาจจะเป็นในร้านอาหารของ Impact หรือว่าอาจจะจัดเลี้ยงใน Impact เนี่ยมันก็มีการรับประทานอาหารของเราเหมือนมีเพื่อนมาที่บ้านเรา เราก็อยากมีของดีๆ ที่ทำให้เขากิน เราอยากจะทำเหมือนกับว่าเป็นโครงการที่เราตั้งเป็น Impact Farm เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสมาที่เชียงใหม่ ก็เลยได้รู้จักกับคุณครูปทุม คุณครูปทุมก็เป็นคนที่ปลูกข้าวออร์แกนิกมาไม่ต่ำกว่า 20 กว่าปี เขาก็มีเป็นเครือข่ายของเขา มีเพื่อน มีลูกศิษย์ เขาก็ถ่ายทอดความรู้เนี่ยให้กับทุกคนนำไปใช้ในฟาร์มของเขาด้วย
คุณครูก็ได้ไป ฟัง professor จากประเทศฟินแลนด์ ฟินแลนด์เขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยนะ เกษตรกรคือบุคคลชั้นเยี่ยม อาชีพเกษตรนี่เป็นอาชีพที่มีเกียรติสูงสุด เหตุผลคือการสร้างอาหารปรุงอาหารของพืชเนี่ยเป็นคลังอาหาร แต่ในธรรมชาติมันไม่พอ เกษตรกรเป็นคนอาสาที่จะทำให้อาหารเป็นหลัก เพราะฉะนั้น เกษตรกรคือคนสร้างอาหารให้กับคนทั้งโลกมีชีวิตอยู่ได้
ความสำคัญของทางเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราเห็นว่าเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของตนเองของครอบครัวของบุคคลรอบข้างและของเพื่อนๆฝูงๆและชุมชนด้วยพี่ก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่ จะเป็นเกษตรกรอินทรีย์
ฉะนั้นการที่เรามาทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์ก็คือการที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ย มีองค์ความรู้พึ่งพาตนเอง แล้วก็ผลิตเรื่องของอาหารที่ปลอดภัย แล้วอีกส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม นะครับ อันนี้เป็นเป้าหมายของเรา
เราปลูกเกือบทุกอย่างอะค่ะ เราก็มีจะโซนมีโซนผักสลัด แล้วก็มีผักสวนครัวนะคะ แล้วก็มีผลไม้แซมบ้าง แล้วก็มีพวกมะนาว มีฝรั่ง บีผลิตด้วยใจค่ะ ถ้าไม่มีใจจริงๆบีไม่ทำนะคะ <laughs> จุดมุ่งหมายบี2จุดแค่นั้นเลย ก็คือบีอยากทำให้สุขภาพดี อันที่2ก็คือจิตดีกายดี และบีอยากทำให้สิ่งแวดล้อมมันดีอะค่ะ
ดีใจแล้วก็อยากจริงๆนะนุกอยากให้ คนไทยได้กินพืชผล ของในประเทศที่ผลิตเองแล้วก็กินตามฤดูกาลกินตามคุณค่าอาหารไม่จำเป็นต้องสวยมากแต่ขอให้ปลอดภัยคือของดีเราต้องได้กินของมีประโยชน์เราต้องรู้จักสารอาหารเราต้องรู้จัก
เราสามารถทำผักปลอดสารเนี่ยแล้วก็ให้ผู้บริโภคได้รับบริโภคที่ มีความปลอดภัยนะครับ มีสุขภาพดีนะครับไอ้ตรงเนี้ยเรามีความภาคภูมิใจมากครับ
แล้วคุณพอก็ได้บอกเล่าให้พวกเราฟังว่าเขาอยากจะสร้างแหล่งอาหารที่สะอาดที่ปลอดภัย เพราะทางครอบครัวทานอาหารพวกนี้อยู่แล้ว อยากจะให้คนที่มาบริโภคได้รับ อาหารที่มีคุณภาพ
คือเรามองว่า เราต้องปลูกฝังให้คน ไม่ใช่แค่ลูกนะให้คนทั่วๆไปเนี่ย ให้เข้าใจว่าให้เลือกของดีเท่าที่เขา afford ได้